เดี๋ยวนี้ เขาว่าได้ใส่ฟองน้ำยาก ถ้าพูดได้อยากได้นมใหญ่มันมีมองยัดเขายัดเขายัดเขา คนอยู่แถวบ้านหมอลำจะรุ่น มักโลภจักน้อย เดี๋ยวนี้ไปใส่กับว่าได้แม่นอนเฝ้านมเจ้าของอยู่เฮือนนั่นละ โลกเกิดมาแม่โลกเกิดธรรมดาเพราะแต่ถ้าลุกเกิดเนี่ยเจ้าแต่หัวทิ่มไปเยอะเสียละ นมมันใหญ่กว่าขา หูว่าโตขี่ไล่ หูว่าโตขี่ไล่อย่าขี่รถมอเตอร์ไซค์บัดแนมเบิ้งไก่ๆคือลิงขี่ต่อสะแบงลม หูว่าโตของน้อยหูว่าโตของน้อยอย่าเอาปอบฝรั่งขั้นเขาทางเขาหัน หิมสิวอ่าวเขาใส่กันดอกเดนาง โอ้ยนอโอ้ยนอ ลันนา เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาเกิดมาแล้วเพิ่นจังสังวรไว้คือคุณพ่อสังวรเพิ่นบอกเพิ่นสอนภายในละจะรุ่นเอ้ยการเบาการจากก็คือกันมันเฝ้าบ่ดีเนี่ยมันผิดใจหมู่เพิ่นว่าอวดความรู้อวดเก่งจองหองเสือดอกทองมันต้องแดงคือคังอ่ะบัดนี้วังหันข่อยไหวอ้อย่อคู่ผ่านไปแล้วบัดนี้เอานิทานให้พี่น้องเฮาฟังจากเรื่องเอานิทานเรื่องใด เอานิทานทางโลกนะแม่เนาะ มีปีกมีหางมีขน แต่ว่า มีหมอน เป็นอย่างนางมโนราจังบ่มี เพราะว่านางนี่พาดบุญสาบแสง7 วันที่8 วันที่นางมโนรา แก้ผ้าอาบน้ำยุสาหลวงอโนดาต เป็นอย่างนางจะอาบน้ำ7 มื้อจะอาบเทีหนึ่งเพราะว่านางนี่เป็นคนสะอาด นางเลอบ่อาบน้ำดู สังเกตผู้ใดอาบน้ำดูแสดงว่าคนนั้นสกปรก พานบุญเอา บ่วงนาคราชไปคล้องขึ้นมาจากน้ำสะดอยเด้ ขึ้นมาจากน้ำสะดอยเด้ขึ้นมาเห็นอีดอยตรงมานางมาโดดลงกันเถอะโคก ไปบายบางใดก็ห้อนเป็นฟืนเป็นไฟ บายนมก็ห้อนเป็นฟืนเป็นไฟบายแขนบายขาก็ห้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เหลืออยู่มองเดียวที่พานบุญบ่ท่านได้บาย ล่วงเข้าไปบาย ห้อนเป็นฟืนเป็นไฟ พานบุญมาก็เลยสาบแสงว่าสาธุเด้อขันอีนางมโนราห้อนคือฟืนคือไฟอีดีขอให้หมอยมันหมายมุนเหมือนโดด นางบ่มีตั้งแต่พุ่นตลอดมา หลายปีหลายปีหลายปีแล้ว เมืองภูเงินก็ยังอยู่คือเก่า อาจารย์บอกเจ้าหูบอกเมืองภูเงินนางมโนรา เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่คือเก่าแต่ว่าเอิ้นคนละสื่อสื่อเปลี่ยนสื่อ ก็คือกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ เมืองเปงจางของท้าวสีทนก็ยังอยู่คือเก่าก็คือกรุงนิคารากัวประเทศเลบานอน มันก็หลายปีแล้วเนาะก็เลยเปลี่ยนชื่อบัดนี้ท้าวสีทนไปสู่สงครามบัดนี้พานบุญเอาไปฝากเอาไปไว้กับท้าวสีทน ท้าวสีทนไปสู่สงครามกลับขึ้นมาบ่เห็นเมีย ไปก็บ่ไปซื่อๆเอาของดีไปน้ำพร้อม เหลืออยู่แต่มองอ่องทองมองโคตรใจได้มามองน้อยแท้บ่แต่แท้มองเราเหี่ยวมาเลยมองน้อย ท้าวสีทนโศกสันลำพันน้ำเมียบัดนี้อีแม่ มโนเอ้ย แม่นเจ้าเขียดอีหยังให้อาย แม่นเจ้าสั่งอีหยังให้อายสั่งมากกายโอไลพี่ตั้งมานี่จากอายทำให้อายคิดนำมโนเอ้ย ติบันไดว่าสั่งอายบันได ติว่าหัวพี่หยองแต่ไก่ย่องแม่เจ้าไก่ยังเลี้ยงนั่นเด้น้อง ติบันไดว่าสั่งอายบันได ติว่าของสีทนสัน มันบ่ถึงหูคันนอแม่เจ้า สิดา โอโอโอเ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 อ มโนเอ้ยเก้าสินีสิบสินีเก้าสินีสิบสินีให้เจ้าขึ้นมาปีเนาะว่ามึงจักเถื่อนะเด้อ เอ้ย ติบันไดว่าสั่งอายบันได ติว่าพี่สีทนไปแล้วสู่สงครามมาได้อยู่นอหลายปีเจ้าเลยบ่ได้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เลยหนีจอยบ่หำควายมาดูเอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ ลันนา เอาเงาอาจารย์ดนตรี นำหานางมโนลาบัดนี้เอาจัว เบิ่งไปเบิ่งมาเจ้าก็ขึ้นนางมโนลาอยู่เลยเนาะ อ่อนซ่อนนะพี่น้อง เออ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  เอ้า บ่มันเวลามันสิหมดเราติเอาไปหาหมองลงซะโอกาสหน้าเขายังฟังสีทนมโนลาไม่นะเอายาวหาหมองลงอาจารย์นักดนตรี เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง